กินได้ทุเรศมากครับ มุมมาเหมือนหมูในคอกเลยสกปรกโสโครก
ครับลูกผู้ดี อีเหี้ย
เข้าเข้าประตูนี้ก็ได้เข้าประตูนี้ไหมเนี่ยเข้าประตูก่อนน้อง เออนี่ไง เห็นยัง
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว อ้าว
มามา
โดยโดยปรับแอร์ยี่สิบ
สี่คน
ยี่สิบสี่ก็ได้หนาว ปิดเลยก็ได้นะ ข้างนอกแม่งอย่างเย็น
ในเลเวลเลยในเลเวลเลย อืมตีตายไงโดนตี
กินไหมครับ
ในเลเวล
กินให้ดูแบบบึ้มบั้ม อืม
ไม่อยากลงจากจากรถเลยควรโดนกระทืบไปตัด เหี้ยยิ่งไม่ถูกรีวิวอยู่ใช่ไหม
วันนี้คิงเลี้ยง
ทุกรอบเลยนะมึงเข้ามาเนี่ย
แล้วก็เฮียอีกคนนึงอ่ะที่เขาโดมานัดนัดอะไรอ่ะ เขามาเลี้ยงผม
ครับผมว่าครับ
มันมันมันปล้นของคนที่ตายได้ไหมพี่
อันนี้
กดกดไงพี่
นะครับ
กดจีกดจี มันจะมาปล้นกูนะไอ้เฮียเนี่ย
เออโจรตายหมดแล้ว เอาเอาไปสอนอไปสอนอ
โอเค
เอาไปสอนออะไรอ่ะ เอ้า
ช้าไปนิดนึงนะ
หา
กูรั่วเลยเอาไปสอนอ ไหนบอกว่าไม่เอาไปสอนอไม่ได้ อืม
คุณไปไหนคะคุณไม่เจอ
แล้วสามสิบไม่เลี้ยงอ๋อสามสิบก็เลี้ยง สามสิบก็เลี้ยงครับ ขอบคุณครับข้าวมื้อนี้ของขวัญมันเกิดแรกกันตีห้า
ไปสอนอ
เล่นอีกแล้ว หาโดนกระทืบอีกแล้ว มึงหาเรื่องโดนกระทืบอีกแล้ว
เราจะชูดหน่อยด้วย อ๋อกินแบบ
โอเค
มันบาป กินต่อหน้าคนดู ทิชชู่แห้งอ๋อมีแล้ว
ค่าไก่หนึ่งหนึ่งครับ พี่ชาย
โอ้ ขอบคุณครับไก่หนึ่งชิ้นครับขอบคุณครับขอบคุณมากน้อง จะดูผมกินไหมแต่บาปนะ เพราะว่าแม่ผมบอกว่าเคยสอนไว้ว่ากินต่อหน้าคนอื่นนะมันบาป บางคนเขาหิวข้าวแล้วเขาแบบไม่ได้กินอย่างเงี้ยแล้วเขามองเรากินอ่ะแล้วเราไม่ถามเขาว่ากินไหมอ่ะ อืม เอส เอ็ม อาร์ ผมสามารถทำไก่เป็นเป็นผมสามารถทำไก่เป็นอะไรวะเขาเรียกว่าไก่อะไรวะไก่อันนั้นอะ พิซซ่าได้อะน่องไก่ปีกพิซซ่า ผมเคยทำ เคยเรียนครับเคยเรียนแล้วทำเป็นด้วย
สวัสดีครับพี่ชายไม่เจอนานแม่แหม่สบายดีไหมครับ
ดีครับน้องสวัสดีเอ้ยขอบคุณครับชิดนุชาขอบคุณครับสบายดีครับแม่สบายดีครับ เอาจริงๆผมทำเป็น แต่เพราะผมไม่กล้าถ่ายคลิปทำให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวเขาหาว่าไปขโมยสูตรเขาละมาทำ โดนฟ้องอีก ผมรู้ว่าทำยังไงอะ โดนฟ้องโดนนู่นโดนนี่โดนนั่นอีก มันทำได้ไหมครับถ้าทำได้ผมจะถ่ายคลิปให้ดู มันไม่สามารถถ่ายทอดสดให้ให้ผู้ชมดูได้
ไม่ได้ขับแบบว่านี่นะ
อืม
เวลา
อืมเสียงจ๊อบแจ๊บเหรอ ดูนะ อืม อืม อืม
เปิดประตูให้หมอหน่อยเร็ว
เข้ามาได้เลยครับ
แยกมุมเลย เฮ้ยเหมือนเมื่อวานป่ะเลมอนทำไมมันเหมือนเดจาวูเลยวะ ใช่
หนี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 
เอามาเอามา
เอาไปอยู่คนนึงคนนึง
โอ้โดนจับ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปอยู่อีกมุมมุมมุมหลังก็ได้มุมหลัง
เลเบลโดนจับด้วยเหรอวะ
ม่อนแจ้งหน่อยว่าหน้ากากอะไรเดี๋ยวพี่ประกาศให้
เดี๋ยวจะพาเขาออกจากห้องนี้นะเดี๋ยวมันตัวมันบั๊กเดี๋ยวตัวมันบั๊ก
หน้ากากซันต้า
ซันต้าหนึ่งคน ซันต้าสอง
ซันต้านี่เหมือนเมื่อวานปะ
ซันต้าหนึ่ง
โดนด้วยเหรอ
ใช่คนยังไง
เด็กหนึ่ง
เมื่อวานเหมือนเดจาวู
ซันต้าสองเด็กหนึ่งแล้วใครอีกคนนึง
กินได้ทุเรศมากครับ มุมมาเหมือนหมูในคอกเลยสกปรกโสโครก
ครับลูกผู้ดี อีเหี้ย
นี่ไงนี่ไง
โม่งชมพูเหรอ
โม่ง
แล้วกูจะแดกอย่างงี้เป็นเหี้ยอะไรล่ะแดกบนหัวพ่อมึงไหมล่ะ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ก็ได้ที่มันไม่มีคนอ่ะ ดาวินดาวินหลบมันอ่ะ
แดกเสร็จแล้วก็นี่เลยครับหันหน้ามาตรงนี้เลย เอามารวมกันจะได้ถ่ายรูปทีเดียว
ถ้าเขาขอบอกปลดมือก็บอกว่าปลดไม่ได้
ปลดแค่มือไม่ต้องให้ขอดนะถ้าจะกินข้าว
เสียงมันเป็นอะไรวะลอล่า
เช็คของก่อนด้วย
รู้เสียงมันดิ
ขยับไปอีกจะได้ถ่ายรูปทีเดียวขยับไปให้หน่อย
มองมองไม่เห็นฮะโดนในเรเบลนะตำรวจเหรอ รอรอ
ใครคนหนึ่งปะ
อืม
ตัวหายมองไม่เห็น
หายไปไหนอ่ะ
มองไม่เห็นเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
อืม
ไม่ไม่พี่เลียมพี่เลียมต้อง
กินแบบนี้ไม่ต้องกลัวบาปหรอกครับ
วิ่งไปที่ถนน
เอาเลยเต็ม
ไม่ไม่เขาอยู่ตรงนี้ใช่ปะอยู่ตรง
ที่
ใช่ครับ เอาออกประตูเดี๋ยวครับ เดี๋ยวก็เห็น
ไม่ไม่เขาติดมือนี้อยู่
ติดมือใครติดมือใคร
วิ่งวิ่งวิ่งไป
ติดมือ หนูอะแล้วเขาก็หาย
จะ อ่าจะครีมวิ่งไปนู่น วิ่งไปกระดาษเอ้ยหน้าหน้าประตูใหญ่นู่น
เห็นแล้วเห็นแล้วอ่ะ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
เราเห็นตัวเขากระพริบอ่ะ
เข้าเข้าประตูนี้ก็ได้เข้าประตูนี้ไหมเนี่ยเข้าประตูก่อนออกมาเออนี่ไงเห็นยัง
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วอ้าว
มามาถ่ายรูป
ตำรวจผม ผมโดนในเรเบลนั่นนี่ตำรวจ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนแจ้งมาในชั้นตำรวจเฉยๆถ้ามันไม่มีผู้เสียหายก็เดี๋ยวปล่อยเหมือนเดิมครับสิบนาที
โอเคครับ ฮะ อะไรสิบนาที
ก็สิบนาทีก็แล้วก็โดนปิดบังไว้หน้าไง
อ้าว
สิบนาที
ไปปิดบังอยู่ในเรเบลนะ
ไม่ก็ก็เขามีไอ้นี่ผู้เสียหายมาไง ให้ทำไงผมก็ต้องมา
มันจะมีได้ไงอ่ะในเรเบลนะ
เออเออใช่ใช่
วัน นี้มีคนบอกให้ผมไปเลีย
ยอมรับยอมรับอ่ะ
ตู แล้วจะให้โทรศัพท์ใหม่
แต่ใน
ใครจะบ้าทำพิมพ์จาก iPhone สิบหก ครับ
ไม่โดนก็ไม่โดนใช่ไหม
อ๋อ ถ้าไม่โดนก็ปล่อยไปเลยเนาะ หน้ากากก็ไม่เกี่ยวเนาะ เพราะใส่อยู่ในเรเบล
เออตามนั้นแหละ
อ๋อโอเคครับ
อืมอืม
มีคนแจ้งมาจากเมือง
โอเค ไม่แต่ไม่ได้ไปไหนนะ อยู่แต่ในเรเบลครับ
คอมที่ดีต้องซื้อที่ไหนครับ
ก็ตามกฎหมายนะ
I have ซี พี ยู
เข้าใจครับเข้าใจแล้วมันเอ้ยมันมันไม่มีเช็คไอ้นี่แล้วเหรอ
ผม คอมดี ไม่เขารู้กัน
เช็คไอ้ไอ้ไอ้กล้องวงจรปิดอ่ะมันไม่มีแล้วเหรอ
กิน ดีๆตอสกูขอละได้ไหมตอส
มีไหม
กล้องวงจรปิดอะไรเอ่ย
โอ้
ที่ที่
โหขอบคุณครับ นี่แหละพี่ที่เลี้ยงผม
ใครใครไปปล้น
นันทพัฒน์
ตรงไหนอ่ะแล้วมันจะมีรูปกล้องวงจรปิดถ่ายไว้อ่ะมันไม่มีแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ
อ่าก็นั่นแหละต้องรอดูว่ามีผู้เสียหายมาหรือเปล่า
ได้ครับพี่
ผู้เสียหายไง
อ๋อ อ๋อว่าใช่คนเดียวกันไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อืม
นี่หน้าตาคุ้นๆนะครับเนี่ยเหมือนเราเจอกันเมื่อวานหรือเปล่า
ใช่ปะเหมือนเจอกันเมื่อวานอะ
ใช่ไหม ครับเนี่ย
เหมือนเวลาเดิมด้วยปะ
นี่กินหมดแล้วพี่คนดูกินไหมครับ
แบบตอนนี้ตำรวจยี่สิบ
เวลานี้ตลอดยี่สิบจ้ะ
ขอบคุณนะครับพี่ห้าร้อยเลี้ยงผมพี่นันทพัฒน์กินไหมครับคนดู
รับจากกี่นาทีอะ
ก็ประกาศอ่ะ
สองหนึ่ง
ประกาศไปแล้ว
สองหนึ่งใช่ไหม
สองหนึ่งก็สามหนึ่งอ่ะ
สามหนึ่งโอเค
ตำตำรวจครับ หิวหิวกาแฟครับ กับสเปรย์
ใช่หรือเปล่า
เอาจริงๆก็ก็แดกแดกไว้ปลดแต่มือก็ได้
อืมใช่หรือเปล่า
เอา โหลโหลครับตำรวจผมดำครับปลดให้ผมหน่อยครับ ผมจะกินกาแฟ
ให้คนตัวค่ะ
ครับผม
ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สี่
ครับนรงค์เดชของครับผมครับ
มันจะมีได้ไงอ่ะปลดสิ
กินแบบมุมมามสุดๆให้หน่อยครับ
เอากาแฟหายไปไหนหมดวะนี่
เอาแบบ เปื้อนเปื้อน
เฮ้ยตำรวจมีกาแฟไหม
เปื้อนแล้วครับนี่เปื้อนแล้วครับน้องคิง
ซื้อต่อ
พอแล้ว
ล็อกเลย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 
เอา
กินดีๆตอดกูขอได้ไหมตอด
เอาไม่กินก็ร่วง
ไปขอกับพ่อมึงอะ
อย่างนี้
กูจะแดกนี่เป็นเฮียอะไรอะ
มึงไม่แดกให้มันหมดหมดอ่ะน้องชาย
มีไหม
กาแฟเหรอ
จะล่วงแล้ว
มี
กินไม่น้อย
เดี๋ยวไปเยี่ยวแป๊บหนึ่งเด้อคุณตำรวจ
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เก็บทิ้งกัน
เอ้าทำไมไม่ให้อ่ะ
กินไปเถอะครับพี่ตักมุมมามแบบนี้ สาวไฟเอ็มเขาชอบ
เมื่อกี้กินข้าวแต่นี่จะกินกาแฟฮะมันมีด้วยเหรอโอ้มันมีอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอนี่จะไม่ได้หนีไปไหนนี่ขาก็เดินไม่ได้
กัน
ขอแค่กินกาแฟเนี่ยเอา
ยืนนี่แหละ
โอ้